จะให้ตกนรกก็ไม่ใช่ไปสวรรค์ก็ไม่พอกำลังไม่พอ ต้องมา แจกอยู่ตามบ้านตามเมืองตาม นอกฝาอะไรประตู มันบอกว่าอย่างนั้นแหละ ในโยโกจรสูตร แล้วก็ญาติมิตรทั้งหลายรับทานอาหารถึงรับไม่ได้ ว่าเข้าหลง ทั้งไม่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่ออย่างนั้นได้รับแล้วก็อนุโมทนานะเหมือนกับแสดงความขอบคุณบอกให้ ทานก็ได้ ในกำลังเจ้าของไม่พออาศัยคนอื่นเราจะว่าแต่เรา มีชีวิตอยู่นี่ต้องอาศัยคนอื่นเลยพึ่งคนอื่นเลยแม้ตายแล้วยังต้องพึ่งถ้ากำลังเราไม่พอ และควรที่จะอาศัยที่จะพึ่งได้ต้องพึ่ง อย่างพวกเอกชนทั้งหลายเนี่ยตายแล้วพึ่งยาก ญาติก็นับแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างนี้เป็นญาตินะ อาหารเต็มสำรับอยู่รับไม่ได้ มันเป็นคนละวิสัยแล้วนะ ก็เลยครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หลังจาก นี่ละ อย่างในสูตรนี้ท่านแสดงไว้ชัดเจนมาก คือ เวลามาเกี่ยวข้องกับญาติมาอยู่ นอกฝาเรือนนอกอะไรนั่นแหละ ที่แอบอยู่ตาม ในบริเวณบ้านหรือฝาเรือนอะไรนั่นของญาตินะ เวลารับทานก็ดูอยู่ญาติรับทาน ก็รับไม่ได้ ญาติไม่มีโอกาสได้ทำบุญที่จะให้กัน ท่านก็บอกว่าอีก ปัจจรังกาปัจจยาก็อยู่ในสูตรนี่แหละท่านแสดงไว้เลยเป็นกรรมของสัตว์อยู่ ยังรับไม่ได้ กรรมยังมีอยู่ เมื่อญาติทั้งหลายได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้รับกุศลแล้วที่นี่ก็ อนุโมทนารับไปสู่สุคติ ในสูตรนี้ท่านอธิบายไว้ชัดเจน ถึงไม่มากก็ตามก็เป็นแบบฉบับที่เราจะได้นำมาคิด ว่าเรื่องตายแล้วเราอยากเข้าใจนะไอ้เรื่องกิเลสมันต้มตุ๋นเรามากี่กัปกี่กัลป์แล้วว่าตายแล้วสูญทั้งมันตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอยู่นั่นมาเป็นขนาดนี้ ไม่เคยมีคำว่าสูญ แม้แต่วิญญาณดวงเดียวไม่มี ตายแล้วเกิดทั้งนั้น คำว่าสูญไม่มีเรื่องอุตริมาบอกได้มาโกหกพวกเราได้ ว่าตายแล้วสูญ เมื่อใดไม่เป็นตามความสำคัญเนี่ยมันเป็นไปตามหลักความจริง ทั้งจิตวิญญาณนี้ไม่มีคำว่าสูญว่าตายก็ไม่มีว่าเกิดก็ไม่มี เป็นหลักธรรมชาติที่ มีอยู่อย่างนั้น ออกจากร่างนี้เข้าสู่ร่างนั้นออกร่างนั้นเข้าสู่นั้นแล้วก็มีกรรมเป็นเครื่องหนุน ถ้ากรรมดีก็หนุนขึ้นถ้ากรรมชั่วก็กดลงนี้เท่านั้น ดังนั้นในโลกนี้ไม่มี รายใด บรรดาสัตว์ในโลกที่มี กิเลสอยู่ภายในใจจะไม่อยู่ใต้อำนาจของกรรมไม่มีอยู่ในใต้อำนาจของวิบากกรรมเท่านั้น หนักเบามากน้อยต่างกัน จึงบอกว่าพ้น ภายในจิต จิตบริสุทธิ์เต็มที่แล้วคือพ้นเรื่องกรรม ที่จะก่อต่อไปอีกไม่มี ในจิตนี้ก็ไม่มีหากว่าจะเสวยบ้างก็ เสวยเฉพาะวิบากกรรมอย่างพระพุทธเจ้าของเรา เสวยวิบากกรรม ที่ว่าให้พระลงไปตักน้ำน้ำไม่ขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปหมด พวกนั้นก็รับสั่งว่าโอ้นี่แต่ก่อนเราเคยเป็น อะไร พ่อค้าวัวต่าง ไล่วัวลงไปตั้ง400-500ลงไป กินน้ำใน บึงในหนองนั้นจนขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปหมดนั่นกรรมนั่นแหละเอาไปอีกเลยเอามาไปตักความที่น้ำใสมาเลย นี่ก็เรียกว่าวิบากกรรมจะถึงแค่ร่างกาย ส่วนที่จะทำให้ระทมทุกข์ ภายในจิตใจเหมือนแต่ก่อนนั้นไม่มีสำหรับพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเป็นต้น วิบากมียอมรับ ถ้าอะไรที่มีกำลังมากมันก็ยังติดพอแสดงให้เห็นอยู่ แต่มันแสดงอยู่เพียงส่วนวิบากขันธ์เท่านั้นนะ แต่พระโมคคัลลานี่ ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ก็ถูก โจรผู้ร้ายเขาทำลายเขาฆ่านี่ก็กรรมย้อน มาปรากฏนี้หมดเนี่ย แต่จิตของพระโมคคัลลาไม่มีอะไร พอโจรไปแล้วก็ประสาน ธาตุขันธ์เข้าด้วยสมาธิสวรรค์ท่านแล้วก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลลาเข้าสู่นิพพาน นี่ก็กรรมเก่ากรรมเก่ามันมีอย่างนั้น มันเป็นฝ่ายไม่ดีเอาฝ่ายดีก็อย่างพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหนมีแต่ เทวบุตรเทวดา มนุษย์มนาถวายเครื่องสักการะเคารพนับถือเกลื่อนไปหมด มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเป็นเพราะกรรมที่พระองค์เคยทรงกรรมดี พระองค์ทรงบำเพ็ญมาจนเต็มภูมิถึงความเป็นอัตราแล้ว ผลนั้นก็ตามมาถึงนั่น อย่างพระศิวลีก็เหมือนกัน ในสาวกของพระพุทธเจ้าก็ ยกพระศรีวลีเป็น อันดับหนึ่งเป็นเอระกะผีเลิศในทางลาภสักการะบูชาความเคารพนับถือ ไปที่ไหนเพื่อนไปหมดเครื่องสักการะบูชาก็เพราะท่านเก่งในทางให้ทานแต่ก่อนแม้จะเป็นสัตว์ท่านยังเป็นหัวหน้าสัตว์ ในการเสียสละ แล้วมาเป็นมนุษย์ก็ต้องได้ถูกยกยอขึ้นให้เป็นหัวหน้าจนได้ละ หัวหน้าทำบุญให้ทานในการกุศล ผลอันนั้นจึงตามมาแล้ว วาระสุดท้ายท่านที่ท่านสิ้นกิเลสแล้ว กรรมดีอันนี้วิบากกรรมอันดีนี้จึงตามท่านไปที่ไหน เพื่อนไปหมดด้วยลาภสักการะบูชา ไม่ใช่ว่าพระสาวกอรหันต์ด้วยกัน จะเป็นเสมอกันภายนอกคือกิริยาอันนี้ ส่วนภายในนั้นเสมอกัน คือความบริสุทธิ์นั้นไม่มีใครยื่นหย่อนกับใครเลย ถึงความบริสุทธิ์แล้วเป็นอันเดียวกัน แต่วิบากกรรมที่เป็นเครื่องส่งเสริมกิริยาที่สำคัญที่ต่างกันนั้นต่างกันอยู่มาก พระพุทธเจ้าทรงแสดง อะไร ลูกกษัตริย์เลยสองพระนางเลยเขาทูลถามพระองค์ลืมแล้วอันนี้มันนานแล้วนะ นี่พูดถึงว่าพระอรหันต์ท่านเหมือนกันไหมท่านจะเหมือนกันไหมเหมือนในสิ่งที่ควรเหมือนจังหวะนั้น ไม่เหมือนในสิ่งที่ไม่ควรเหมือน สิ่งที่เหมือนคือความบริสุทธิ์ พระอรหันต์ไม่มีต่างกันเลย เป็นอันเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย แต่ นิสัยวาสนาปัญญาพระนิพพานมากน้อยนั้นต่างกัน เช่นองค์นี้มีวาสนา ปัญญาพระนิพพานมากไปที่ไหนคนเคารพนับถือลาภสักการะบูชาส่วนองค์นี้ไปเขาไม่นับถือเขาไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นอรหันต์ด้วยกันเนี่ยแต่อย่างนั้นแหละ เขาเป็นเหตุให้ไม่รู้จักเขา อย่างนั้น นี่มีในตำราอยู่นะ นี่แหละจิตไม่ตายเนี่ย สร้างบาปสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศลก็จิตตรงนี้เป็นผู้สร้างมาสร้างมา เวลาอัตภาพร่างกายได้ล่วงไปในภพในชาติหนึ่งก็เป็นว่าผ่านไปไปแต่กรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ในจิตไม่ได้ผ่าน เกาะอยู่ในจิตเนี่ย เกาะอยู่ในนั้นกรรมชั่วก็เกาะอยู่กรรมดีก็สิงอยู่นั่น จนกว่าว่าได้ถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วก็ให้นามสรุปลงเลยว่าปุญญาปาปะปะเนี่ยบุคคล แต่ว่าผู้มีบุญและบาปมันละได้แล้วเหมือนเราขึ้นบันได เมื่อถึงที่แล้วบันได ผู้ขึ้นบันไดก็หมดปัญหาไปเพราะขึ้นถึงที่แล้ว บันไดก็หมดปัญหาไปบุญกุศลที่เครื่องหนุนขึ้นให้ถึงที่นั้นก็หมดปัญหาไป เห็นไหมแต่วิบากกรรมยังไม่ ใครเคยสร้างความดีไว้มากน้อยเพียงไร กิริยาการที่แสดงออกจะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นอย่างพระศรีอริยเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่าน สอนเสมอ คือเรื่องของการเสียสละ โลกเราพึ่งโลกโลกก็ต้องพึ่งเราเหมือนกันท่าน ให้ดูหัวใจเราเราหวังพึ่งผู้อื่นชั้นใดผู้อื่นก็หวังพึ่งเราฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงให้มีทั้งทางรับทางให้ รับก็รับให้ก็ให้ถูกต้อง ถ้ามีแต่จะเอาท่าเดียวมันก็ไม่ไหว คนนั้นเห็นแก่ตัวมากหรือกลายเป็น ความไม่มีศีลแล้วจะแทรกเข้าไปอีกด้วยเห็นแก่ตัวแล้วความโลภมากเข้าไปเรื่อยๆคนเราเมื่ออาศัยกัน พึ่งกันหัวใจเราพึ่งคนอื่นชั้นใดคนอื่นก็มีหวังพึ่งอีกเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงให้มี ทั้งการรับการให้ ควรให้เราก็ให้ควรรับก็รับ ไม่ใช่แต่จะ รับโดยถ่ายเดียว แต่จะให้โดยถ่ายเดียวนั้นเราไม่อยากค้านนะ เพราะถึงขั้นให้โดยถ่ายเดียวมี เราไม่เคยคิดอยากจะรับแต่คิดจะให้อยากจะให้นะมีนะ เพราะอำนาจความเมตตามีแต่อยากให้อยากสงเขา ส่วนที่อยากเอาไม่มี เพราะหมดแล้วสิ่งที่อยาก หรือถ้าว่าอยากได้มาให้ก็ได้ก็ดีหรือนี่ก็มันก็พูดยากนะ <laughs> ก็ไม่เห็นอยากนะ ท่านไม่อยากแต่เวลาได้มาก็แจก นี่แหละคิดตรงนี้ เป็นสำคัญฝังไว้นั้นหมดเลย ความดีความชั่วท่านจึงไม่ให้ประมาทให้ระวัง ความชั่วเราอย่าเข้าใจว่าเราทำแล้วหายไปหายไปหายไปในขณะที่ทำแต่ผลไม่หาย เข้าแล้วเข้าแล้วทำแล้วทำแล้วหนอเป็นอันว่าทำแล้ว ให้มีที่แจ้งไปแล้วคือไม่มีอคติ ถึงเรียกว่าทำ จึงเป็นสิ่งที่ตายใจได้เมื่อไม่มีอคติคนเราตายใจได้แม้แต่คนเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ไม่มีอคติเช่นเป็นผู้ใหญ่นี่แหละผู้ที่จะวินิจฉัยใคร่ครวญเหตุผลเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น จากผู้อื่นเช่นเขาเป็นผู้น้อยมาฟ้องร้องอะไรเกี่ยว ถึงเรา จะต้องเป็นผู้วินิจฉัยใคร่ครวญเราจะเห็นแก่ผู้นั้นผู้นี้เห็นแก่ พวกแก่พ้องอะไรอย่างนี้ไม่ได้ต้องเห็นแก่ความถูกต้องดีงาม คนนี้จะเป็นที่ไว้ใจเป็นที่ร่มเย็นของคนอื่นได้ ถ้าเห็นแก่พวกแก่พ้องแก่ญาติแก่มิตรของเจ้าของพวกของตัวอย่างนี้แล้วคนนี้ก็ไม่เป็นที่ไว้ใจ ไม่สนิทใจนั่นแหละคือความไม่เป็นธรรม ถ้าความเป็นธรรมแล้วเสมอ ท่านว่า ไม่อคติ เนี่ยธรรมท่านเสมออย่างนั้น หรือว่าไม่ตายแล้วมันอยู่เฉยเป็นความชั่วที่ มันมีกรรมที่จะพัดจะผันอยู่ภายในนั่น ทั้งส่วนหยาบทั้งส่วนกลางทั้งส่วนละเอียดมีอยู่ใน หัวใจเป็นต้นเหตุทั้งนั้นเนี่ยออกมาภายนอกนี่จะเป็นหยาบนะ มันก็อยู่ภายในไม่ได้รับอะไรอย่างนี้ก็เป็นส่วนละเอียด เช่นเราแสดงอาการความทุกข์ร้อนขึ้นมาอยู่ ออกมาภายนอกนี้มันจะเป็นความอยากให้คนอื่นเห็นแต่มันสุมอยู่ภายในหัวใจนั่นสิ คนอื่นไม่เห็นนี่อันนั้น มันอยู่ในใจ เพราะว่ากรรมนี่มันออกมาจากใจ ใจก็ไม่ตายทุกข์ขนาดไหนก็ทุกข์เถอะ เรื่องความทุกข์นี่ใจไม่เคยชิบหายแต่ยอมรับว่าทุกข์แล้วใครจะอยากทุกข์ล่ะ หรือยกตัวอย่างเอาไฟมาที่ เอามาเนี่ยอยู่นี่แหละ ไม่ให้ตายแล้วเพียงจี้ให้เจ็บเท่านั้นจะใครจะทนไหมไม่ทนแล้วตะบัวได้เก่งเลย ก่อนเพื่อนลูกศิษย์ไม่มองเลยเราเปิดเลยเขาจะเอาไฟจี้เรา มันไม่ตายมันเจ็บนี่ที่มันสำคัญอ่ะมันทรมานโถ เรื่องอะไร นี่กรรม ในนรกนั่นที่มันสำคัญ หมุนอยู่นั่น ถ้าไม่สิ้นกรรมเมื่อไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแต่ตายมันก็ไม่ได้ตายความอยากเป็นเรื่องของเจ้าของกรรมเป็นเรื่องของกรรมมันคนละอย่างนะ เมื่อมันสิ้นกรรมแล้วมันก็พ้นไม่ได้ ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วยิ่งตกนรกหมกไหม้ได้รับความทุกข์ทรมานมากเท่าไหร่อายุยิ่งยืนยิ่งนานนั่นมันพร้อมกันไปอย่างนั้นนะ พอไปทางดีก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านถึงเทียบเรื่องสวรรค์ชั้นอะไรจาตุนี้เท่านั้น ก็ตั้ง100,000 ปี ตั้ง100 ปีของมนุษย์ก็เป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์เท่านั้น ดูสิ ผิดกันไหม ชีวิตของเรานี่ตั้ง100 ปีนะเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์เท่านั้น แล้วยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไรก็ยิ่งยืดยิ่งยาวนานไปเรื่อยๆจนถึง 7-8 หมื่นปีอายุหมื่นปีทิพย์นะ ของ สวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปก็กระทั่งถึงพรหมโลก ท่านบอกไว้เลย คือความดีมีมากความยืดยาวแห่งความสุขก็มีมากไปไปแล้วพอถึงนิพพานแล้วเป็นอันว่าหมด อนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปเกี่ยวข้องมาได้เลยหมด ท่านว่าท่านเรียกว่านิพพานเที่ยง ก็คือมีไม่มีกาลสถานที่เรื่องเวลาที่เป็นส่วนรู้เข้าไปเกี่ยวข้องเลย เมื่อถึงนั้นแล้วก็เปิดโลกหมดเรียกว่าถ้าว่าติดคุกก็พ้นแล้วจากคุก ได้รับการปลดปล่อยเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไปทำโทษผิดอีกก็ติดคุกอีกนะคนเราแต่นี่ไม่แล้ว เมื่อพ้นจริงๆไม่มีคำว่าจะย้อนมากลับมาเกิดอีกเลยพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่าน พ้นไปแล้วยังกลับมาเกิดอีกไม่เคยมีและตรัสรู้แล้วบรรลุธรรมแล้ว จนบริบูรณ์เต็มที่เพียงหนเดียวเพิกหนเดียวเท่านั้นไม่มีคำว่าจะได้ตรัสรู้อีกจะได้สู้กิเลสอีกฆ่ากิเลสอีกไม่เคยมี หนเดียวเท่านั้นทุกหมดนะ มันใช่ว่าแล้ว เรียกว่าอคุปะอันสุดยอดเลย ธรรมเหล่านี้เราไปหามาได้จากที่ไหนไปหาดูสิในแดนของคนมีกิเลสจะไม่รู้ไม่เห็นและจะไม่นำมาพูดได้เลย นอกจากพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นไม่ทรงเรียนจากผู้ใดเลยที่เรียกว่าสยัมภู ถ้าพูดถึงภาคของเหตุก็ทรงค้นขวายเองทั้งนั้น ไม่ได้อาศัยใครเลยทรงค้นขวายเองไม่อาศัยยังไงไปอยู่กับดาบสทั้งสองนั่นก็ไปศึกษามันไม่ใช่ทางนั่น ทางที่ตรัสรู้จริงแล้วไม่ได้อาศัยใครเลยนะก็หมายว่า ไป ศึกษากับดาบส นั่นก็ไปแต่ไม่ใช่ทางแต่นั้นคือไม่ใช่ทางตรัสรู้ทางตรัสรู้พระองค์ต้องทรงค้นขวายเอง ทางที่ถูกนี่พระองค์ทรงค้นขวายเอง และตรัสรู้เองเรียกสยัมภู ทางเหตุก็ไม่ต้องอาศัยใครเป็นผู้แนะนำสั่งสอนเป็นครูเป็นอาจารย์ทางผลก็ทรงรู้ขึ้นมาลำพังพระองค์เอง เรียกสยัมภูความรู้เหล่านี้แหละท่านนำมาสอนโลกไม่ได้เอาความรู้ของกิเลสมาสอนโลกให้เป็นกิเลสเพิ่มขึ้นอีกอะไรเลยนะ ความรู้นั้นเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจึงมาชะมาล้างกิเลสซึ่งเป็นของสกปรก ให้จางไปได้จางไปได้จนกระทั่งหมดสิ้นไปได้จากจิตใจก็เพราะความรู้ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นแหละ ความรู้นี้ไม่มีที่ไหนหาไม่เกิน จากนั้นท่านก็จดจารึกไว้ตามตำรับตำรา พอเป็นแบบเป็นฉบับเป็นแนวทาง ถ้าหากว่าเราจะพูดเป็นผิวเผินก็เป็นสมมติจริงๆก็เพียงผิวเผินก็เป็นหลักเป็นเกณฑ์ และให้ผู้นั้นไปยึดเอาหลักนั้นเข้ามาปฏิบัติต่อตัวเองผลจะเป็นที่พอใจของตัวเองเองเป็นสมบัติของเราเอง ทางพระพุทธทางภาษาวกได้ยินได้ฟังจากพระเจ้าแล้ว ไล่เข้าป่าไปอยู่ในป่านู่นป่านู่นป่านู่น บำเพ็ญสมณธรรมแล้วสำเร็จเป็น พระโสดาสกิทานาคาอรหันต์ขึ้นมานั่นแหละเป็นสมบัติของแท้ นั่นจึงเป็นแท้ เวลาจะเป็นก็เป็นขึ้นมาเจ้าของโดยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไม่ได้บอกแล้วทีนี้ในขณะเข้าวงในกันแล้วระหว่างกิเลสกับธรรมเหมือนกับนักมวยต่อสู้กัน มันเข้าถึงนั้นแล้วก็ลุกขึ้นมาที่นั่นลุกขึ้นมาที่นั่น อะไรที่ควรจะแก้จะไขจะหลบหลีกหลบเลี่ยงชนิดใดชนิดใดมันเป็นกลอุบายวิธีการของธรรมกับกิเลสที่ต่อสู้กันถ้าว่าอุบายของธรรมยังไม่เหนือกิเลสก็ต้องชนะอยู่จนได้แหละ เมื่อทางนี้เหนือเข้าไปเหนือเข้าไปแล้ว เหนือกับกิเลสก็อ่อนลงอ่อนลงทางนี้ก็ยิ่งมีความเฉลียวฉลาดแหลมคมเข้าไปเรื่อยๆคล่องตัวเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็พังเลย อันนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรง แก้ไขให้เป็นเรื่องของสาวกคืออัคขาตาโลตถาคตา คือพระพุทธเจ้าไหนเป็นแต่เพียงผู้แนะนำสั่งสอนหรือบอกทางเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ผู้แก้กิเลสไม่ใช่ผู้ทำงานให้นะ อันนี้ท่านสมบูรณ์ท่านเองเวลาได้เงื่อนจากพระเจ้ามาแล้วคือได้ต้นทุนมา นี่ท่านก็ไปเจรไนอีก วินิจฉัยใคร่ครวญดูของปฏิบัติของเกิดขึ้นมาอะไรที่นี่เป็นสมบัติของตัวของตัวแล้วอันนั้นเป็นสมบัติที่หยิบยืมมา ความจำที่เราได้ยินได้ฟังจากท่านเราจำมาเราได้เห็นแสงตำหนักเวลาเราจำมา พอเป็นแนวทางให้ท่านมาให้ทำเราก็ทำอย่างนั้นนะนี่บทเวลาเราทำตามท่านผลขึ้นมาเกิดขึ้นมาเพราะการปฏิบัติของเราที่ทำตามท่านนั้นเป็นสมบัติของเรา นี่อันนี้เป็นสมบัติของตัวเอง ทีนี้การแนะนำสั่งสอนท่านเอาสมบัติของท่าน นั่นเป็นหลักใหญ่ ส่วนด้านอื่นที่ท่านสอนไว้ยังไงท่านก็เอามาเป็นบทเป็นบาทเอาไว้ แต่ส่วนหลักใหญ่ท่านก็เอาของท่านที่รู้ที่เห็นที่เป็นที่ภายในใจ ซึ่งกว้างขวางลึกซึ้งมากภายในจิตใจของผู้สิ้นกิเลสแล้วไม่ได้เหมือนเรา ความรู้ท้องฟ้ามหาสมุทร ทีนี้พวกเราหูมันหูท้องฟ้าหูมหาสมุทรที่ไหน พอที่จะไปรับธรรมะของท่านได้ท้องฟ้ามหาสมุทรเคยมีที่ไหนแล้วไม่มีเมื่อเป็นอย่างนั้นใครจะฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็นำมาแสดงให้พวกเราฟังเฉพาะที่จำเป็นเป็นอยู่ในฐานะของผู้ที่จะรับได้เท่านั้นนะเราจึงเหมือนกับว่าธรรมะพระเจ้ามีเพียงเท่านี้ เราที่แยกไปหาเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมตลอดถึงพวกเปรตพวกผีที่จะควรรับอรรถรับธรรมจากพระพุทธเจ้านั้นกระจายไปมากขนาดไหนสามแดนโลกธาตุนั่นฟังที่นี่กว้างไหม การสงเคราะห์พระพุทธเจ้าความรู้ความฉลาดความเมตตาทุกอย่างรวมอยู่ในพระทัยนั้นหมดเลย นั่นแหละที่นี่กว้างไหมล่ะ นั่น มีแต่เราก็ มีเราเท่านี้ท่านก็จะสอน อย่างนี้แล้วสอนอย่างที่มันเป็นบ้ากันทุกวันนี้เป็นบ้าอะไรบ้าขี้เกียจบ้าขี้ค้านบ้านอนตื่นสายบ้าไม่เอาไหน มันก็จะสอนแก้ที่บ้าตัวนี้ตัวนี้ท่านก็จะมาสอนอย่างนี้ถ้ามาสอนเรามันก็จะสอนอย่างนี้ถ้าสอนผู้อื่นที่ไม่มีโรคบ้าอย่างนี้ท่านก็จะสอนโรคดีขึ้นไปเข้าใจ เราต้องแยกแยะสิ โอ้พอพูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าเรากล่าวจริงแล้วอัศจรรย์จริงๆนะโถโถทีเดียวเลย ทำไมถึงรู้ได้ทำไมถึงรู้ได้ไม่ว่าจะรู้วิธีฆ่ากิเลสฆ่ากิเลสจนบริสุทธิ์รู้ในแง่ต่างๆเหมือนกันแต่ขณะออกจากความบริสุทธิ์นั่น มันเป็นของเล่นๆเมื่อไหร่เป็นของแคบๆเมื่อไหร่ลึกซึ้งกว้างขวางไม่มีอะไรที่จะประมาณใจของท่านผู้บริสุทธิ์ได้ว่ารู้ว่าเห็นยังไงต่อไง แต่ในฐานะที่จะนำมาใช้ต่อโลกสองสารซึ่งพอให้พอเหมาะพอดีท่านจะนำมาเพียงเท่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นเลย นี่พากันจำมานะ เรื่องของศาสนาพุทธนี้อัศจรรย์มากแต่ต้องอัศจรรย์ทางภาคปฏิบัตินะเป็นสำคัญนะภาคปฏิบัติไม่ทำให้เป็นแดนอัศจรรย์ตัวเองแล้วจะไม่เห็นผลที่อัศจรรย์ขึ้นมา แล้วดีไม่ดีก็จะตำหนิติเตียนศาสนาว่าเป็นเหมือนกับลัทธิต่างๆหรือเป็นตำรับตำราเขียนไว้กันโก้ๆอย่างนั้นแหละมันจะไปนั่นเองกิเลสมันหลอกเร็วยิ่งกว่าอะไรเนี่ยกิเลสว่า มันเขียนไว้โก้ๆอย่างนั้นแหละไม่มีความหมายศาสนาเจ้าของมันหมดความหมายไม่ว่าจริงนี่ ทำพระพุทธเจ้าหรือผู้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไม่อัศจรรย์พระพุทธเจ้าไม่มี เพราะไม่มีใครเหมือนในโลกอันนี้จิตทั้งหลายดวงใดก็ตามเถิดมีแต่จิตที่อยู่เป็นนักโทษด้วยกันทั้งนั้นถูกกิเลสครอบหัวอยู่ตลอดเวลาเอาวิเศษมาจากไหนกิเลสเนี่ยมันพาคนวิเศษที่ไหนนอกจากพาคนให้เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตลอดเวลาโดยรู้สึกตัวเท่านั้น แต่ทำให้เป็นอย่างนั้นรู้เขาเท่าไรรู้เขาเท่าไรแจ้งออกแจ้งออกรู้เนื้อรู้ตัว เข้าไปโดยลำดับนะ ตลอดแต่จากนั้นก็พอเรื่อยไป พออิ่มและอิ่มตัวในขั้นทำขั้นนี้แล้วพอขั้นนั้นแล้วพอเรื่อยเลยจนกระทั่งพอหมดพอเลย ไม่มาลำลี่ล่อนไล่อะไรแหละ มันก็ลงพอแล้วมันถึงทำตักตะ นั่นแหละทำพระพุทธเจ้าพากันปฏิบัตินะกิเลสนี่แหลมแหลมที่สุดนะให้จำไว้นะหลวงตาบัวตายแล้วให้จำเราอยากจะเห็นผู้ปฏิบัติธรรมให้ได้คำพูดคำนี้ออกมาดูนะ มันมีอะไรแหลมคมยิ่งกว่ากิเลส ในโลกธาตุนี้ว่าไม่งั้นครอบหัวใจโลกได้ยังไงเป็นเจ้าอำนาจครองหัวใจของจิตวิญญาณของโลกได้ยังไงถ้าไม่เหนือนั้นครอบไม่ได้ครอบไม่ได้ ยิ่งมนุษย์เรานี่ก็ว่าเป็นผู้ฉลาดเนี่ย กิเลสมาครอบได้ยังไงแต่นี่กิเลสครอบได้สบายยิ่งว่าตัวฉลาดเท่าไรยิ่งครอบได้สนิทเข้าใจไหมกูนี่ดีนะกูนี่มีความรู้ความฉลาดกูนี่เป็นเศรษฐีกูนี่เป็นโรตีกูนี่เป็นมีผู้มีอำนาจวาสนานี่แหละตัวมันครอบได้ขนาดเลยหลับดังครอบเลยหลับทั้งเป็นนะนี่แหละกิเลสมันละเอียดไหมเรารู้ไหม มันก็โออานี่เจ้าของ อย่างนั้น มันไม่รู้ตัวเลยว่ากิเลสเข้าไปทำงานอยู่นั่นแล้ว มันเปิดออกที่มันก็รู้สิ กิเลสมาทำงานอยู่บนหัวใจของฉันองค์เป็นยังไงธรรมะเท่านั้นที่จะเปิดให้มันเห็นถ้าลงเหนือเราอยู่ไงก็อยู่เถอะปิดยังไม่อยู่เลย ถึงมันจะอยู่ในหัวใจเจ้าของก็ตามสมมติเราอยู่ในหัวใจเจ้าของพังหมดแล้วนะหัวใจใดมันยังอยู่มันแสดงอาการยังไงมันก็ต้องแสดงอาการอย่างเดียวกันอยู่ อย่างที่อยู่ในหัวใจของเรา มันอยู่ในนั้นหัวใจของใครก็ตามนั่นแหละที่ว่ามันละเอียดแหลมคมขนาดนั้น มัน ไม่ว่าแต่อย่างอื่นนะแม้แต่เรียนธรรมมันก็เป็นกิเลสได้ใช่ไหม เรียนธรรมเป็นกิเลสได้ไงก็เรียนเอาชื่อเอาเสียงเอานี่ เรียนเอายศถาบรรดาศักดิ์เรียนจนไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ากูนี่กูฉลาดกูนี่ เก่งกูนี่สามารถกูนี่ฟาดได้นักธรรมตรีโทเอกปริญญา3ประโยคฟาดถึง9ประโยคไม่มีใครสู้กูละนี่คือตู้พระไตรปิฎกมันตู้กิเลสนั่นเห็นไหม ความสำคัญนั่นน่ะไม่ใช่อะไรนะเรียนธรรมเป็นธรรมจำมาได้ก็เป็นธรรม แต่ว่าถึงความสำคัญว่าเจ้าของรู้เจ้าของฉลาดนั่นแหละคือตัวกิเลสมันแทรกเข้าไป อ่านให้มันเห็นปฏิบัติธรรมที่จะเพื่อให้เห็นทุกกิเลสไม่ปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นกิเลสซึ่งเป็นตัวภัยแก่จิตใจของเราเท่านั้น ถ้าลงได้เห็นนี่แล้วยังไงมันก็มีทางต่อสู้กันใครจะเป็นสนิทติดจมกับมันได้เมื่อรู้ว่ามันเป็นภัยแล้วนะ อันนี้สำคัญแล้ว เขากับเราเป็นอันเดียวกันสิ ดีไม่ดียังว่าเขาเป็นนายใหญ่เราอยู่เรากราบไหว้บูชาเขาทั้งวันทั้งคืน เข้าใจเอาละพอ หมดภูมิอันนี้เขาดูที่ว่างั้นถ้าพอเข้าดูได้ก็จะจับแขนคนนี้ดึงไปดูนี่เห็นไหมตาบอดเราจะว่าอย่างนั้นนะ แต่นี่มันว่าไม่ได้เจ้าของก็บอดเหมือนกันจะว่า เอาละพอสองกันแล้วนะ